ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่เจ็ด เสียง เอ็ม สิบหก ทางด้านขวาสุดที่ซัมโปรยผู้ที่เป็นรองหัวหน้าชุดประจำอยู่ระดมยิงออกมาเท่าที่สังเกตเสียงคาดว่าไม่ต่ำกว่าห้าหรือหกกระบอกแน่พวกที่อยู่อีกด้านหนึ่งของแนววางตัวไม่มีโอกาสรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คราวนี้เป็นเสียงที่แผดแหลมของอากาที่ยิงสวน เอ็ม สิบหก ขึ้นมาด้วยจำนวนที่พอๆกันแสดงว่าศัตรูด้านนั้นตั้งตัวได้แล้ว เสียง อาร์ พี จี ดังต่อมาอีกสองลูกแต่คราวนี้มันดังมาจากทางด้านศัตรูกลุ่มดินระเบิดที่ด้านหลังของแนวซุ่มโจมตีลอยขึ้นบนอากาศดูเหมือนไม่มีพวกขบวนการกู้ชาติคนไหนจะได้รับอันตรายจากการยิงในครั้งนั้นก็นับว่าดวงอย่างดี ตอนนี้มันเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะกำเซนแล้วเราต้องทำไงต่อไปครับยังไม่ต้องทำอะไรหรอกหาที่กำบังดีๆไว้แล้วกันเพราะมันไม่กล้าบุกขึ้นมาหรอกแล้วเรายังไม่ถอยหรอครับ นั่นเป็นคำถามที่แสนซื่อของเด็กหนุ่มพันตรีวันซาเลนดูจะเอ็นดูเด็กหนุ่มคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช้มือลูบหัวแล้วยิ้มให้ด้วยอารมณ์ดี ยังหรอกเราเป็นต่อแบบนี้ยังเล่นกับมันได้อีกนานมันไม่ค่อยมีที่กำบังเดี๋ยวมันก็ออกมาให้เราเก็บเพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าคอยจ้องดูให้ดีก็แล้วกันโดยเฉพาะคนที่ยังอยู่บนรถเดี๋ยวมันก็ต้องลงมาถ้าขืนไม่ลงมาก็มีหวังถูกไฟคลอกตายแน่โน่นไงลงมาโน่นอีกแล้วกำเซน ไม่ต้องบอกหรอกว่าจะให้กำเซนเป็นคนจัดการเด็กหนุ่มเข้าใจในความหมายทันที เอ็ม สิบหก ในมือถูกประทับแล้วเล็งประณีตตามคำสอนก่อนจะลั่นไก โอ๊ย กำเซนแสดงออกถึงความชำนาญในการใช้ เอ็ม สิบหก กระสุนชุดนั้นถูกยิงออกไปแค่สองนัดในตำแหน่งออโต้กระสุนเข้าเป้าที่โคนขาศัตรูอย่างแม่นยำร่างนั้นล้มลงแล้วตีลังกาออกทางขวาปืนในมือหลุดไปกำเซนเล็งซ้ำอีกโดยไม่ต้องบอก โอ๊ย เล็งอย่างเดิมลั่นไกอย่างเดิมกระสุนจึงเข้าเป้าอย่างเดิมร่างศัตรูดวงขาดคนนั้นถึงกลิ้งลงสู่เบื้องต่ำของเนินเขาลูกนั้นทันทีเสียงที่โอดโอยเป็นเสียงยาวได้ยินกระทั่งร่างนั้นลับหายไปที่ใต้หุบคาดว่าวิญญาณดวงนั้นได้หลุดจากร่างของมันไปแล้ว ดีมากกำเซนขอบคุณครับหัวหน้าใหญ่เด็กหนุ่มตอบด้วยความภาคภูมิใจแล้วละสายตากลับไปมองกวาดเป้าหมายที่อาจจะมีเพิ่มมาอีก เสียง อาร์ พี จี จากทางด้านของศัตรูยังคงระดมยิงมาที่ซัมโปรยซุ่มอยู่ต่อไปอีกแต่ก็ไม่ได้ผลในทางสังหารแต่อย่างใดเพราะพวกซุ่มโจมตีมีที่กำบังดี เฮ้ยยิงล่อมันไว้เดี๋ยวกูจัดการเก็บเองเสียงของซัมโปรยดังมาพอได้ยินคนที่ได้ยินเข้าใจทันทีว่าควรทำอย่างไรต่อไป เอ็ม สิบหก จากพวกกู้ชาจำนวน สามสี่ กระบอกระดมยิงออกไปโดยการกะเอาว่าศัตรูควรจะอยู่ที่ไหนการยิงในครั้งนั้นแม้ไม่ได้ผลในทางทำลายแต่ก็ทำให้พวกศัตรูไม่กล้าจะโผล่หัวออกมาเพราะที่กำบังก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วนั่นคือการเปิดโอกาสให้ซัมโปรยที่คว้า อาร์ พี จี จากคนที่อยู่ข้างเคียงชาร์จตัวเองออกทางด้านขวาของแนววางกำลังด้วยความรวดเร็วเท่าที่สามารถทำได้ ช่วงเวลาพริบตาเดียวมือสังหารอย่างซัมโปรยก็ถึงจุดที่พอใจมองไปเห็นไอ้ศัตรูที่เป็นมือ อาร์ พี จี คนนั้นอย่างชัดเจนที่สุดจรวดลูกใหม่ได้รับการบรรจุแล้วเชื่อว่าอีกไม่นานมันก็คงยิงออกไปแต่โชคไม่เข้าข้างมันเสร็จแล้วเพราะมันต้องมาตกเป็นเป้าเล็งของคนที่เป็นมือสังหารที่เหนือกว่ามัน อาร์ พี จี ในมือของซัมโปรยถูกประทับเล็งต่อเป้าหมายที่เห็นด้านข้างแล้วลั่นไกทันที หัวปลีมรณะจากมือของซัมโปรยเกิดพลาดเป้าขึ้นมาทั้งนี้ไม่ใช่เพราะฝีมือคนยิงไม่เข้าคันแต่เป็นเพราะดวงของไอ้ศัตรูมันยังแข็งอยู่ในจังหวะเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่หัวจรวดจะจับเข้าเป้าไอ้ศัตรูคนนั้นมันขยับตัวพอดีทั้งนี้เพราะมันกำลังจะเปลี่ยนที่กำบังและหามุมเล็งใหม่ แต่แม้ว่าจรวดลูกนั้นจะพลาดศูนย์กลางของเป้าหมายแต่มันก็ยังตกอยู่นะที่ขอบของเป้าหมายไอ้ศัตรูคนนั้นแม้ดวงจะแข็งสักปานใดแต่ก็ไม่สามารถรอดจากแรงอัดของดินระเบิดไปได้จากแรงอัดนั้นส่งให้ร่างของมันลอยละลิ้วกลิ้งตกลงไปทางด้านหลังเนินทันทีอาวุธร้ายชิ้นนั้นพลันหมดความหมายไปเพราะมันได้หลุดมือจากเจ้าของไปเสร็จแล้วนั่นเอง ใครซ้ำอีกทีสิวะ เสียงซัมโปรยตะโกนสั่งมาเพราะเห็นว่าเหยื่อสังหารยังมีชีวิตอยู่ เอ็ม สิบหก หลายกระบอกตอบสนองทันทีแต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลต่อเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่กลิ้งตกภูเขาแบบนั้นจึงเป็นว่ามันมีโอกาสรอดชีวิต พันตรีวันซาเลนวิเคราะห์สถานการณ์อย่างเร่งด่วนในความที่กำลังได้เปรียบทั้งในด้านภูมิประเทศที่กำบังและการวางแนวโจมตีต่อศัตรูอยู่นั้นเขาควรจะลุกเข้าบดขยี้ให้สิ้นซากไปเลยระยะทางจากค่ายเสวียงตรึงไม่ไกลนักเสียงปืนเสียง อาร์ พี จี ของทั้งสองฝ่ายพวกในค่ายคงได้ยินและเชื่อว่าพวกในค่ายมันต้องออกมาช่วยหัวหน้าของมันแน่ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรีบเผด็จศึกเสียก่อนที่จะสายเกินไปว่าแล้วก็สั่งการทันที ไอ้พวกทางปีกบีบเข้าไปสิวะ กำลังที่อยู่ทางด้านปีกของแนวโจมตีทั้งสองด้านเริ่มลุกเข้าหาเป้าหมายทันที ลุกให้เร็วถ้าขืนมึงยังชักช้าพ่อมึงในค่ายออกมาทีนี้แล้วมึงชิบหายแน่ พันตรีวันซาเลนสั่งการออกไปยังแข็งกร้าวลูกน้องที่ได้ยินคำสั่งตั้งเกิดความฮึกเหิมกำลังใจลุกลบมีขึ้นมาอีกหลายคนชาร์จไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วพอรู้ว่างานแบบนี้ต้องแข่งกับเวลาชัยชนะในครั้งนี้ต้องตัดสินกันด้วยกระสุนนัดแรกในต่อไปนี้ อาก้าจำนวนนับสิบกระบอกจากพวกศัตรูระดมเข้าหาแนวของพวกซุ่มโจมตีชนิดที่เรียกได้ว่าไม่มีการประหยัดกระสุนเอาเลยทั้งนี้ก็เพื่อที่จะกดการลุกคืบของพวกซุ่มโจมตีให้ได้นั่นเองแต่ดูเหมือนการยิงอย่างหูดับตับไหม้ชุดนั้นจะไม่ได้ผลเอาเสียเลยเพราะพวกซุ่มจากด้านกลางต่างปักหลักนิ่งเป็นเป้าล่อให้พวกทางปีกลุกชาร์จไปก่อน พวกตรงกลางยิงล่อไว้เสียงหัวหน้าใหญ่สั่งการดังลั่นอีกครั้งแบบที่เรียกว่าไม่เกรงศักดิ์ศรีกันเอาเลยไม่สนใจด้วยว่าเสียงที่ตะโกนสั่งการไปนั้นเป็นการฟ้องที่อยู่ตัวเองดูเหมือนคราวนี้พวกศัตรูจะระดมอากามากกว่าชุดแรกเข้าใส่เป้าหมายบริเวณที่มีเสียงสั่งการนั้นแต่คนที่สั่งมีกำบังดีแม้กระสุนจะมากสักกี่ร้อยนัดก็ไม่สามารถระคายผิวให้ระเคืองได้ ยิงมาไอ้พวกโง่ยิงมาเลยพันตรีวันซาเลนตะโกนยั่วออกไปไอ้พวกศัตรูมันคงจะโง่จริงตามที่ด่ามันออกไปเพราะมันสนใจเป้าหมายที่มาของเสียงนั้นเสียเหลือเกินกระสุนชุดแล้วชุดเล่าชุดละเป็นร้อยๆนัดจากปืนนับสิบกระบอกที่ระดมยิงออกมามันไม่รู้หรือว่าการยิงของมันแต่ละชุดไม่ได้ผล พันตรีวันซาเลนเกิดย่ามใจเสียแล้วความมันกำลังเกิดแกใจเย็นพอที่จะหันมามองเด็กหนุ่มที่หมอบอยู่ข้างๆแก เป็นไงกำเซนรู้สึกไงบ้างมันดีครับผมชอบจังเลยเอาละดีมากเดี๋ยวมีงานสำคัญให้ทำนะหัวหน้าใหญ่สั่งมาเลยครับผมทำได้ทุกอย่างครับดีมากงั้นรอก่อนก็แล้วกัน หัวหน้าใหญ่หันมามองทางที่ลูกน้องลุกช้าต่อไปอีก ไอ้พวกทางปีกมึงยังไม่ถึงอีกเหรอวะ เสียงนั้นเป็นเสียงที่เร่งพวกตัวเองและเป็นเสียงล่อให้พวกศัตรูยิงออกมาทั้งนี้เพื่อให้พวกที่ลุกชาร์จเข้าไปจับจุดที่ตั้งของศัตรูได้ อาก้าชุดเดิมระดมยิงมาอีกมันไม่รู้หรอกว่าความพินาศกำลังจะมาถึงตัวพวกซุ่มโจมตีมีภูมิประเทศที่สูงคมมีที่กำบังดีกว่าลุกชาร์จเข้าไปจนได้ระยะที่เหมาะเป้าหมายหลายจุดเริ่มเข้าหาเส้นเล็งทั้งนี้จากการสังเกตเสียงที่ยิงออกมานั้นเป็นแนว ทั้ง อาร์ พี จี ทั้ง เอ็ม สิบหก จากปีกทั้งสองด้านเริ่มเปิดฉากการยิงเกือบจะพร้อมกันเสียงศัตรูที่ร้องออกมาเนื่องจากตกเป็นเป้าหมายร้องลั่นทั่วไปหมดหลายคนต้องจบชีวิตลงหลายคนต้องกลายเป็นคนพิการหมดสภาพในการรบอีกหลายคนต้องกลิ้งตกไปยังเบื้องล่างของเนินเขาลูกนั้นกำเซนเลิกยิงเอาเลยเสียงเตือนของหัวหน้าใหญ่ไม่ใช่เป็นการเตือนเฉพาะเด็กหนุ่มกำเซนหลายคนมองเห็นถึงไม่สั่งก็ต้องยิงอยู่แล้ว เอ็ม สิบหก จำนวนกว่าสิบกระบอกจากพวกซุ่มโจมตีที่ระดมยิงเข้าใส่ศัตรูที่กำลังเปลี่ยนที่กำบังใหม่จากการถูกเจาะทางด้านปีกทำให้มันต้องเปิดเผยทางด้านข้างพวกมันหลายคนต้องตกเป็นเป้าการทำลายเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าที่กำบังของมันในตอนนี้ไม่เหมาะเสียแล้วแต่เมื่อถึงคราวตายขึ้นมาการเปลี่ยนที่กำบังใหม่กลับตกเป็นเป้าทางปืนของพวกทางด้านหน้าเข้าอีกจึงไม่ต้องถามเลยว่าทำไมพวกมันจึงต้องมาจบเกมชีวิตลงอีกหลายคน กำเซนเด็กหนุ่มที่หัวหน้าใหญ่กำลังฝึกสอนฝีมือให้อยู่นั้นสามารถดับสูญศัตรูได้อย่างแม่นยำและแน่นอนศัตรูที่ตกเป็นเป้าเล็งต้องล้มกองกับพื้นดินขาดใจตายคาที่อยู่ตรงนั้นกำเซนเจ้าเข้าไปเอาหัวของไอ้พรเปลี่ยนมาให้ทีสิครับหัวหน้าใหญ่ ไม่มีคำถามหรือคำเกี่ยงงอนแต่อย่างใดจากเด็กหนุ่มกำเซนนั้นเลยทันทีที่ได้รับคำสั่งเด็กหนุ่มรู้ทันทีว่าควรทำอย่างไรจัดการคลานคืบออกจากที่กำบังลุกเข้าหาซากรถคันแรกที่สิ้นฤทธิ์อยู่ที่หัวขบวนนั้นทันที อาการที่คลานต่ำนั้นเด็กหนุ่มกระทำได้เป็นอย่างดีทั้งเงียบเร็วและต่ำซึ่งสามารถทำให้รอดพ้นจากวิถีกระสุนได้ กำเซนฉลาดพอที่จะลุกไปตามที่กำบังที่พอจะมีให้อาศัยได้ไปทีละช่วงทีละช่วงอย่างมั่นใจพันตรีวันซาเลนมองเห็นแววนักรบของเด็กหนุ่มกำเซนแล้วว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีขีดความสามารถสูงคนหนึ่งของขบวนการกู้ชาติ พวกขบวนการกู้ชาติที่ประจำอยู่ทางด้านหน้ามองเห็นการลุกเข้าไปของเด็กหนุ่มกำเซนจึงต่างพากันหยุดยิงแล้วช่วยในการตรวจการในแนวด้านนั้นให้เป็นอย่างดี ไอ้พวกทางขวาลุกเข้าไปสิวะ หัวหน้าใหญ่ตะโกนสั่งการเข้าไปอีก อากาอีกหลายสิบกระบอกระดมยิงมาทันทีที่มีเสียงสั่งการแสดงว่าพวกทางด้านข้างที่ลุกเข้าไปนั้นยังไม่สามารถสยบมันลงได้ ไอ้พวกทางซ้ายลุกเข้าไปอีกเร็ว เสียงหัวหน้าใหญ่ตะโกนสั่งการไม่หยุดนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะเบนความสนใจของพวกมันให้ละจากเด็กหนุ่มกำเซนที่กำลังลุกคืบหน้าไปทางนั้นเหลือระยะทางอีกไม่เท่าไหร่นักที่เด็กหนุ่มจะไปถึงที่หมายความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมกำลังใจและความสามารถเฉพาะตัวที่มีที่จะทำให้เด็กหนุ่มทำงานได้สำเร็จในขณะเดียวกันพวกทั้งปีกซ้ายและขวาก็พยายามที่จะลุกเข้าหาเป้าหมายเพื่อหามุมเล็งใหม่ให้ได้อีกครั้ง